สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดชุดทหารรวมเกรด B ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA ล็อต SP นะคะ 45 โล ราคา 8,500 บาทจ้ะจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 70-80 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการค่ะ ลูกค้าจ๋า106 บาทจ้า ลูกค้าจ๋ามาแล้วมาแล้วสำหรับลูกค้านะคะที่สอบถามนะคะ เกี่ยวกับชุดทหารของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะมีโอกาสมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวรอลูกค้าก่อน เรารอลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋าเปิดสดสดร้อนๆกันเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าจ๋ากับงานชุดทหารเกรด B ของเราป้ายแฮมเบอร์เกอร์อุ้ยเหมือนนางงามถือป้ายเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้นะคะเป็นรหัสสินค้าของเขานะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เด้อ 8,500 บาทนะคะ เป็นงานเกรด B จ้ะต้นทุนประมาณการอยู่ที่ 106 บาท ตัวแรกมาก็แรงเลอร์เลยค่ะเป็นกางเกงทหารแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้นะคะเป็นแรงเลอร์ค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะ ตัวนี้ต้นทุน 106 บาทจ้า ลูกค้าเอามาต่อค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานชุดทหารอาจจะมีแฟชั่นคละมาบ้างนะคะ มีของคุณผู้หญิงติดมาบ้างนะคะ ตัวนี้แนะนำเลย ใครที่ตามหางานทหารนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีรวมทหารเลยจ้า ลูกค้า ต้นทุน 106 บาท อันนี้ก้นใบโพจ้ะก้นใบโพจ้าลูกค้าจ๋าน่าจะประมาณไซส์ L เนาะตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าก้นใบโพแบบนี้ก็ 106 บาท ทหารเรือทหารบกทหารอากาศค่ะ ลูกค้าจ๋ามีคละมาทุกกองทัพเลย โอนาวีจ้ะโอนาวีสวยๆแบบนี้จ้ะเป็นขาแบบว่าสไตล์เหมือนขาเดฟเลยนะ ลูกค้าจ๋าก็ 106 บาทเท่านั้น สนใจ CF ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ กระสอบนี้ CF มาได้เลยจ้า เป็นแฟชั่นผู้หญิงแบบนี้ก็มีมานะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นลายทหารนะ ลูกค้าจ๋าคำว่าชุดทหารของเรานะคะ เราไม่ได้การันตีเนาะว่าในหนึ่งกระสอบนี้นะคะ จะเป็นงานแบบว่าเป็นชุดมากี่ตัวนะคะ แต่ว่ามีทั้งกางเกงนะคะ แล้วก็มีทั้งเสื้อนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นสไตล์แบบว่างานแฟชั่นก็มีติดมาอ่ะทหารหญิงค่ะนะคะ ลูกค้าจ๋าทหารหญิงนะคะ ก็มีมาค่ะ อยู่ในนี้ค่ะ ต้นทุน 106 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจ CF มาได้เลย รายการสุดท้ายของวันนี้ ลูกค้าจ๋าเป็นงานชุดทหารของเราอุ้ยตัวนี้กระดุมค่ะ ลูกค้าจ๋า เป็นกระดุมแบบนี้ก้นใบโพค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นกองทัพบกนะคะ ลูกค้ากองทัพบกนะคะ ถ้าผิดยังไงต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะอ่ะกางเกงไปหลายตัวแล้ว ขอเป็นเสื้อหรือเป็นแจ็คเก็ตแบบนี้บ้างนะคะ ลูกค้าใส่เป็นชุดกับแบบเมื่อกี้ก็ได้นะคะ หรือใส่เดียวๆก็ได้ ลูกค้าจ๋าเขาจะมีป้ายแท็กข้างในให้แบบนี้นะ ไม่แน่ใจนะคะ ลูกค้าจ๋าป้ายแท็กแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าก็มีคละมานะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าทั้งหมดที่เราแจ้งนะคะ ต้นทุนของเขา 106 บาท ถ้าลูกค้าสนใจก็ CF เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับกระสอบนี้ 8,500 บาททหารหญิง Forever จ้าเป็นแฟชั่นแบบนี้ก็ได้นะ มาต่อค่ะกางเกงบ้างโอนาวีจ้ะแฟชั่นคุณผู้หญิงก็มีมานะ เป็นแบรนด์ของโอนาวีจ้า ต่อกันเลยจ้า ตัวนี้อุ้ยลายทำไมเท่จัง ของอะไรเอ่ย ก้นใบโพอีกเช่นเคยค่ะ ลูกค้า ก้นใบโพนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้แต่ว่าขอไซส์ใหญ่นิดนึงนะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าสนใจ CF มาได้เลยค่ะ จะรับเป็นกระสอบที่รีวิวนี้ก็ได้นะคะ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้จ้าสินค้าของบัคเรามีพร้อมจัดส่งกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาชมสินค้าจริงที่บริษัทบัคได้นะคะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นจ้า มาต่อมาต่อลูกค้าจ๋าในแต่ละกระสอบนะคะ เราไม่ได้การันตีเนาะว่าจะเป็นเสื้อกี่ตัวหรือกางเกงกี่ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าจะมาแบบเป็นชุดเลยกี่ตัว อันนี้เราไม่ได้การันตีนะคะ จะได้งานแฟชั่นกี่ตัวได้งานกองทัพกี่ตัวนะคะ เรียกได้ว่ามีคละมานะคะ ลูกค้าจ๋าในแต่ละกระสอบนะคะ มีคละมาให้เลยอาจจะเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างค่ะ ประมาณการ 5-20% นะคะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคเรา อันนี้ลายอะไรอ่ะ ใช่ลายดิจิตอลไหมคะลูกค้า ถ้าแจ้งผิดยังไงต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ลายดิจิตอลนะคะ แนะนำนะสำหรับคนลูกค้าที่สนใจนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้อ่ะตัวนี้ค่ะเป็นกางเกง ลูกค้าจ๋าขอประมาณไซส์ L นะคะ ลูกค้าจ๋าอะไรนะคะ Wrangler อยู่ไหนเอออยู่นี่จ้า ด้านข้างของเขานะคะ เป็นแบรนด์ของ Wrangler จ้า ป้าลูกค้าสวยๆยั่วๆแบบนี้นะคะ สนใจ CF มาได้เลย เหมือนเดิมมาอีกแล้วค่ะ แบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์ Wrangler ค่ะ ลูกค้าสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน 106 บาท ลูกค้าได้เป็นกางเกงลายทหารแบบนี้สวยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ได้แบรนด์ Wrangler ด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจ CF ได้ มาต่อค่ะกับโอนาวีของเรานะคะ ตัวนี้เอวยางยืดหรือเอว smock นะคะ ลูกค้าจ๋ามีมานะคะ แล้วก็ขาเป็นสไตล์แบบว่าเหมือนจะเป็นประมาณขาเดฟเนาะแบบนี้ก็มีมานะคะ มาต่อมาต่อจ้า ลูกค้าก้นใบโพยั่วๆจ้าโพดำโพแดงไหมเอ่ยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นกระดุมแบบนี้ด้วยนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับกระสอบนี้ 8,500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถ CF เข้ามาได้นะคะ สวัสดีลูกค้าช่วงบ่ายกันด้วยนะคะ บ่ายแก่ๆนะคะ ลูกค้าจากกับรายการสุดท้ายของเราค่ะ เป็นงานชุดทหารรวมเกรด B จ้าอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าแนะนำเลย 8,500 บาทเท่านั้นนะคะ คุณภาพเกรด B ลูกค้าสนใจ CF ได้เลยนะคะสำหรับกระสอบนี้นะคะ เรารีวิวให้ลูกค้าเห็นแบบตัวต่อตัวเลยนะ ลูกค้าจ๋าถ้ารับชมอยู่นะคะ ลูกค้าจะเห็นตั้งแต่แบบว่าเปิดไลฟ์เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเราใช้พนักงานทั้งหมดหมดบริษัทนี้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าในการรีวิวครั้งนี้ไอ้หยอกหยอกขำๆมาที่แจ็คเก็ตของเราบ้าง ลูกค้าสวยๆแบบนี้แฟชั่นแบบนี้ ต้นทุน 106 บาทเท่านั้นจ้า มาต่อมาต่อค่ะ กางเกงของเรากางเกงลายทหารสวยๆยั่วๆนะคะ ก็ต้นทุน 106 บาทเช่นกันวิลายแบบนี้เป็นแฟชั่นแบบนี้ลูกค้าจ๋าก้นใบโพนะ ทหารอะไรนี่ทหารสีม่วง ลูกค้าเป็นลายแบบนี้เด้อลูกค้าจ๋าอันนี้ก่อตั้งขึ้นเองค่ะ ทหารสีม่วงนะ <laughs> อ่ะมาต่อค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าสำหรับกระสอบนี้นะ สามารถ CF ได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าราคา 8,500 บาทนะ ลูกค้าสนใจ CF มาได้เลย Forever ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับตัวนี้ลายเท่มากค่ะ ลูกค้า มีมาทุกกองทัพนะคะสำหรับชุดทหารของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าแต่อย่างที่แจ้งเลยนะ เราไม่ได้การันตีนะคะว่าจะเป็น อะไรนะคะ ทหารบกทหารอากาศนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือว่ากองทัพอะไรมาบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละมาให้อยู่ในนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถ CF เข้ามาได้เลยจ้า ป๊าดตัวนี้อุ๊ยใบโพจ้าลูกค้าจ๋าก้นใบโพเด้อนะคะ ทั้งหมดนี้ลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขา 106 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะ Dickies จ้านะคะป้าดแบรนด์ค่อนข้างมาเยอะมากอ่ะใบโพใบโพจ้า มาต่อกันที่ก้นใบโพของเรา สวยลูกค้าจ๋าถ้าคนที่เล่นทหารอยู่แล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวก็สามารถนะคะ เอาไปทำราคาได้อ่ะเอี้ยมแบบนี้มีมาเป็นชุดหมีนะคะ ตัวนี้พรางหุ่นได้เลยนะเวลาเราอะไรนะเข้าป่าน่ะเข้าป่า ลูกค้าอำพรางตัวได้เลยนะคะ กลมกลืนมากนะคะ อยู่ในป่าอยู่ในเขานะคะ ลูกค้าจะเป็นเอี้ยมแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะแบบนี้ก็ต้นทุน 106 บาทจ้ะลูกค้าจ๋าแบบนี้ก็มีมานะคะ ค่ะพี่คะหยิบให้หน่อยค่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ อันนี้อะไรคะอ๋อเป็นคู่เขา ลูกค้าอันนี้มาเป็นคู่เลย ก้นใบโพด้วยนะคะสำหรับกางเกงนะคะ ก้นใบโพแบบนี้ลายแบบนี้มาเป็นเซตคู่แบบนี้จ้ะ มาเป็นเซตคู่แบบนี้จ้ะกล้องเห็นหมดไหมคะทั้งกางเกงทั้งเสื้อเห็นไหมคะกล้อง มาเป็นเซ็ตคู่แบบนี้จ้ะลูกค้าจ๋าต้นทุน106 บาท ต้นทุน106 บาท เซตนี้คู่นี้ลูกค้าจ๋าต้นทุนสุดคุ้ม 212 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ CF เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับงานชุดทหารของเรา สวยลูกค้าใครที่ขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วนะคะ แนะนำเพิ่มเติมได้ Express จ้ะลูกค้าจ๋ามีทั้งทหารแฟชั่นคุณผู้หญิงนะคะ ลูกค้าจ๋าก็มีคละมาเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าส่วนเรื่องแบรนด์ยี่ห้อนะคะ ก็มีคละมานะคะ แบรนด์ยี่ห้อมีคละมาให้เลยจ้าอันนี้แบรนด์ไหมเอ่ย แบรนด์ไหมเอ่ยแต่ว่าลายเท่มากอะลูกค้าเนี่ยเป็นลายทหารบกแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าในแต่ละกระสอบนะคะจำนวนชิ้นเราประมาณการนะคะ เป็นเพียงประมาณการ 70-80 ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋า เน้นที่ 45 โลนะคะ ราคา 8,500 บาทนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อเมริกันจ้า ลูกค้า เป็นเอวยางยืดเป็นเอวสม็อกแบบนี้มีเชือกมาให้นะคะ เป็นทหารแฟชั่นแบบนี้ แต่ก้นเขายังใบโพเด้อนะคะ แล้วก็เป็นของอเมริกันด้วยนะจ๊ะ Hollister ก็มาป๊าดแบรนด์สวยๆยั่วๆนะคะ ห้ามพลาดกันเลยจ้ะ Hollister ก็มาเอาแฟชั่นแฟชั่นเท่ๆแบบนี้ก็มีมาจ้ะ ทั้งหมดนี้106 บาทค่ะ ต้นทุนต่อตัวนะ 106 บาท ลูกค้าจ๋าสนใจ CF เข้ามาได้เลยแจ็คเก็ตเท่ๆค่ะ ลูกค้าแจ็คเก็ตเท่ๆแบบนี้ ลูกค้า คืองามแท้106 บาทเอาไปซักรีดดีๆ ค่ะ ลูกค้าจ๋าทำราคาได้เลยนะคะแจ็คเก็ตตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้อะไรนะคะ แฟชั่น อันนี้ไม่ใช่ขาดเด้อ อันนี้เป็นแฟชั่นของเขานะคะ อย่างที่แจ้งไปเลยว่าทหารมีแฟชั่นด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า มีเป็นแฟชั่นผู้หญิงด้วยนะคะ อยู่ในนี้ สนใจนะคะ CF เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับกระสอบทหารของเราลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ หรือจะรับเป็นกระสอบที่รีวิวนี้ก็ได้จ้า อ่ะมาต่อมาต่อค่ะ ยิงยาวเลยค่ะ ลูกค้าป้า สวยๆยั่วๆแบบนี้ห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายอาจมีเจอนะคะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคเราค่ะ 5-20%นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอจ้ากระดุมแตกหักเสียหายอาจมีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบที่รีวิวนี้นะคะ CF เข้ามาได้เลยนะคะวิลายตัวนี้ลายเท่มากลูกค้า ลายเท่มากนะคะ เหมือนลายแบบว่าพรางหุ่นที่อยู่ในป่ากันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าลายเท่มากสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะ เราขออนุญาตรีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถ CF เข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานชุดทหารรวมเกรด B ค่ะ เป็นงาน USA ล็อต SP ของเรานะคะ 45 โล ราคา 8,500 บาทจ้าจำนวนตัวนะคะ เราประมาณการอยู่ที่ 70-80 ตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 106 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยนะคะ ช่องทางในการติดต่อค่ะ มี Line Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถามนะคะ หรือจะเข้ามาที่หน้างานก็ได้นะคะ บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ Tiktok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ